เทศกาลเจนนี่ ปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนแปลงการค้าปลีกไทย กลยุทธ์ Shoppertainment ที่ถูกจริตผู้บริโภค ในยุคที่ธุรกิจออนไลน์เติบโตอย่างรวดเร็วการค้าปลีกไทยก็ไม่ขาดการปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์การตลาดที่ถูกจริตผู้บริโภคชาวไทยอย่างลึกซึ้งแต่ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์นี้จะยังคงประสบความสำเร็จไปได้นานแค่ไหน นักวิชาการธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มอท วิเคราะห์ว่าความสำเร็จของเทศกาลเจนนี่มาจากกลยุทธ์ Shoppertainment ซึ่งผสมผสานการขายสินค้าเข้ากับความบันเทิงอย่างลงตัวกลยุทธ์นี้ไม่ได้เน้นเพียงแค่การขายสินค้าแต่ยังเน้นการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับผู้บริโภคด้วยซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมของชาวไทยที่ชอบความสนุกสนใจ entertainment และชอบการมีส่วนร่วมกับผู้ขายโดยตรงในระหว่างการซื้อขายสินค้า แต่ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์นี้ไม่ได้เรียกว่าสำเร็จเพียงอย่างเดียวแต่ยังสามารถสร้างยอดขายที่มหาศาลภายในเวลาอันสั้นได้อีกด้วยเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้ใช้กลยุทธ์นี้อย่างชาญฉลาดโดยใช้พลังการร่วมมือกับดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเพื่อขยายฐานผู้ชมควบคู่กับการสร้างสภาวะ FOMO Fear of Missing Out ด้วยการจำกัดเวลาและเสนอราคาสินค้าที่ดีที่สุดทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าต้องรีบซื้อสินค้าก่อนที่จะพลาดโอกาส แล้วทำไมกลยุทธ์นี้จึงประสบความสำเร็จคำตอบคือกลยุทธ์นี้ไม่ได้เน้นเพียงแค่การขายสินค้าแต่ยังเน้นการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับผู้บริโภคด้วยซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมของชาวไทยที่ชอบความสนุกสนใจ entertainment และชอบการมีส่วนร่วมกับผู้ขายโดยตรงในระหว่างการซื้อขายสินค้า อย่างไรก็ตามการตั้งเป้าหมายยอดการขายไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในหนึ่งปีและต้องการจะรักษาปรากฏการณ์เช่นนี้ต่อไปอีก สามถึงห้า ปีอาจจะยังคงเป็นความท้าทายหากเจนนี่ยังใช้กลยุทธ์และวิธีการเดิมซึ่งน่าสนใจและน่าติดตามต่อไปว่าเจนนี่จะสามารถขยายโอกาสความเป็นไปได้จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ต่อไปอย่างไร คำถามที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ Shoppertainment จะยังคงประสบความสำเร็จไปได้นานแค่ไหน และเจนนี่จะต้องปรับกลยุทธ์อย่างไรเพื่อรักษาความสำเร็จในอนาคตคุณคิดว่าเจนนี่ควรทำอย่างไรต่อไป ชวนให้ผู้อ่านสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันความคิดเห็นของตนเองในช่องคอมเมนต์